มาแล้วเข้าเลยครับตัดมาข้างหน้าลูกด้านหลังข้างหน้ายัง นี่อยู่นะครับตัดมาขึ้นข้างหน้าก่อน ถ้าเต็มแล้วตัดขึ้นแถวใหม่ครับทางข้างการตลาดได้เลย
อืม
ไงได้ยินไหม
หัวร้อน
หัวร้อนใช่ไหมคะ
พอใจครูที่ปรึกษาใช่ไหม
นี่เป็นช่วงบางช่วงบางตอนนะคะที่อาจารย์ชายท่านหนึ่งโวยวายแล้วก็ด่าหยาบต่อว่าครูที่ปรึกษาพร้อมทั้งสั่งให้ไปตามนักเรียนห้องที่ตัวเองดูแลเนี่ยมาเข้าประชุมด้วย
ครับ
คลิปนี้นะคะนักเรียนคนหนึ่งถ่ายเอาไว้ก่อนจะส่งให้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6เอามาโพสต์ไว้โดยเพจเขาบอกว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาเขาแจ้งเข้ามาทนไม่ไหวแล้วนี่อาจารย์หรืออันธพาลทำไมถึงได้หยาบคายมาก
อืม
ทราบพิกัดแล้วนะคะคุณผู้ชมโรงเรียนนี้เป็นวิทยาลัยแห่งหนึ่งรั้วเขียวแดงในอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ครับ
เขาเลยบอกว่าฝากด้วยนะคะเรื่องนี้คือไม่อยากทนแล้วค่ะทุกวันนี้ คนทั้งวิทยาลัยหวาดกลัวและระแวงกันไปหมดแล้ว
อืม
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฮะ
แต่หารู้ไหมคุณผู้ชมรู้ไหมพอคลิปนี้ถูกแชร์ไปนะคะชาวเน็ตที่เข้ามาดูคลิปเสียงแตกค่ะ
อ้าว
บางคนต่อว่าเอ้าถามหาว่าครูโรงเรียนไปไหนป่าเถื่อนผอ.อยู่ไหนเสียดายภาษีถ้าไม่ใช่นักเรียนจะเก่งแบบนี้หรือเปล่าเนาะ
อืม
ชาวเน็ตบางคนบอกว่าเด็กสมัยนี้บางคนก็ไม่ค่อยจะกลัวอาจารย์สักเท่าไหร่มันทำให้ต้องก้าวร้าวใส่กันเนี่ยค่ะบางคนมุมมองแตกต่างกันนะคะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ตอบบอกว่าทำไมต้องก้าวร้าวด้วย คนเป็นครูถ้าไม่ได้มีวิธีทำให้เด็กนักเรียนเชื่อฟังได้โดยไม่หยาบก็ลาออกไปซะแบบนี้โอ้โห
อืม
นี่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะเสียดายวันนี้วันหยุดด้วย
ครับ
วันหยุดไม่งั้นจะโทรเช็คคุณครูให้อะนะคะ
อันเนี้ยถึงไม่ได้ต่อว่าเด็กโดยตรงไปต่อว่าครูที่ปรึกษาว่าทำไมเอาเด็กมาเข้าในห้องประชุมช้า
ใช่
แต่มันก็ไม่ควรหรือเปล่า
ไม่ควร
เวลาสอนนักเรียนนักเรียนต้องสุภาพด้วยนะออกไปพูดจาดีๆนะ
แต่บางคนมองว่าเอ๊ะคุณครูด้วยนิสัยของเขาเป็นคนพูดเสียงดังแบบนี้หรือเปล่า
ดูซิใครจะหัวร้อนก่อนกัน